สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ฮานอยฮานอยเราจะมี 4 รอบถึง 5 รอบทุกวันเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ
อันนี้ก็จะเป็นของแมวน้อยนำโชคเนอะพ่อแม่พี่น้องเนาะของเพิ่นแตกกระจุยแตกสุดๆ แตกบ่มีหมองแตกแต่ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะค่ะเนาะสงสัยเพิ่นติดภารกิจมาดามก็รอเพิ่นจนสายแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เลยต้องลงให้ FC เนาะเดี๋ยวจะไม่ทันเราฮานอยเนาะค่ะเนาะ4นอยของเพิ่นนั่นเข้าไปรอบสามัคคีแล้วก็รอบเฉพาะกิจเนาะค่ะ แล้วก็ไปรอบปกติ49ตรงๆเนาะ มื้อนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับของแมวน้อยนำโชค เอาไว้โอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอาจจะ ยังบ่ว่างเนาะค่ะเนาะ เอาก็ต้องให้ สิทธิ์ของเพิ่นเนาะค่ะ ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นปานใดไปมีของไผก็ไปของผู้นั้นละก่อน รอค่ะถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของเซียนหนุ่มก็เข้าไป2รอบเมื่อวานนี่ไปที่8118ไปทั้ง2รอบรอบกาชาด แล้วก็รอบปกติ ผู้ใดสิไปกับเซียนหนุ่มมื้อนี้แคปหน้าจอเซียนหนุ่มให้มาวันนี้ รูด4หน่วยถึง5หน่วย9กับ1 2ตัว4หาง91 90ก่อนค่ะ90 91 10 12เบิ้ลก็จะเป็น99 11 3ตัว3หาง910 912 991 2ตัวเน้น3หาง เน้นไปที่91 10 12 3ตัวเน้นหางเดียว912รูด1เน้น1เด้อพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มมือนี้เนาะอ่ะไปต่อเป็นของใครคันซ้ายวิ่งซ้ายรูดรับรองว่าบ่พลาดแน่นอนฮานอยเนาะเพราะว่า มีหลายรอบพ่อแม่พี่น้อง คันซ้ายขยันแล่นอย่างเดียวนี่เอาแต่สิเอาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะต่อไปเป็นของดารามาดาม นี่จังซี่ในแม่มาดาม เน้นรอบพิเศษก็ให้เข้ารอบพิเศษในแม่ สิไปเข้ารอบเฉพาะจอกพ่อจิตเพิ่นก็บ่ไปนำแล้วเนาะ เอามื้อนี้ก็เน้นรอบพิเศษคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องว่าสิเข้าสิปังบ่เนาะของมาดามคำนวณคนสวยในซอย เพราะว่าอยู่ลึกเด้สวยอยู่แล้ว เพราะว่าบ่มีผู้ใดอยู่นี่เนาะ <laughs> ซอยอยู่ลึกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ มาดามให้วันนี้รูด4เม็ดเดียว เบ้อใจแท้ละดารา สองตัว4หาง 4 6 4 7 4 8 4 9 เบิ้ล4 4 3ตัว3หาง 4 4 8 4 4 9 4 4 7 2ตัวเน้นเน้นไป2หางเขียนเน้นไปที่47แล้วก็49 3ตัวเน้นหางเดียว449แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามวันนี้ ว่าสิเข้าสิปังบ่เม็ดเดียวแคนๆพ่อแม่พี่น้องอะผู้ใดทุนหน่อยไผสิไปกับมาดาม เตรียมตัวแคปหน้าจอแล้วเฮาไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กพารวย ของล็อกกิ๊กพารวยกะเขารอบเฉพาะจิตเนาะรอบเฉพาะจิต32เขาตัวเน้นตัวจอมื้อนี้ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องสายขยันไปฮานอยกันวันนี้ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย1กับ3 2ตัว2ตัว4หาง1 5 1 6 3 5 3 6เบิ้ลจะเป็น1 1 3 3 3ตัว3หาง3ตัวจะมี1 1 3 5 1 3 6 1 1 3 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่1 3แล้วก็3 5 3ตัวเน้นหางเดียว1 3 5แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยวันนี้ แล้วไปต่อเป็นของไผ่กราบขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของเลขลับนางฟ้า เอาเลขลับนางฟ้าคือบ่ไปเนาะเมื่อวานนี้เนาะบางที่มาดามกะเบิ่งให้บ่ครบถ้วนเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ตาดีดีเด้อเพิ่นสิว่าของผู้นั้นเข้าอยู่เด้อล่ะของผู้นี้เข้าอยู่เด้อล่ะเพิ่นว่าเนาะโอ้ยมาดามเพราะว่าเฮ็ดงานเดึกดื่นเนาะเสื้อเพิ่นสิออกเบิดทุกอันแล้วก็มามักมาเขียนมานู่นนี่นั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวๆเว้าแต่ความยากล่ะเจ้าว่าติอย่าบอกกันเศร้าเด้อล่ะว่าสิว่ายากก็เศร้าตัวเศร้าบ่ได้แล้วมักกะดอเนาะ <laughs> เศร้าบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นคอมเมนต์ดีๆยังยิ้มอยู่ผู้เดียวอยู่เนาะผู้ใดสิตามของลับนางฟ้าวันนี้เลขลับนางฟ้าให้มารูด4 นอยถึง5 นอย2 ทุ่ม 4 โมงครึ่ง5 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งวันนี้6 กับ 8นะคะตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง6 9 6 0 8 9 8 0เบิ้ลจะเป็น6 6 8 8 3ตัว3หาง6 8 9 6 8 0 6 8 6 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่68แล้วก็80 3ตัวเน้นหางเดียว680แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขมีที่มาเลขมีที่มากับบ่ไปเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่วันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย5กับ7 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี53 54 73 74เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว3หาง5 7 3 5 7 7 5 3 7 5 4 7 7 5นะคะ2ตัวเน้น2หางเน้นที่5รูดที่5เน้นไปที่53 54 3ตัวเน้น2หาง753 754เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาแล้วไปต่ออ้าว ช่อเชษใช่กับบ่ไปพ่อแม่พี่น้อง ชอเชษชัยก็ไม่เดินมือนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับชอเชษชัยชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย9กับ0 2ตัว4หาง9 9 1 9 2 0 3 0 4เบิ้ลก็จะเป็น9 9 0 0 3ตัว3หาง9 0 3 9 0 4 9 9 0 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่03 04 3ตัวเน้น2หางเน้นไปที่903 904แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณซ่องสุวรรณกับบ่เดินขอโทษขออภัยเพื่อนพี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ของเก่าผ่านไปของใหม่เข้ามา ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย7กับ3 2ตัว4หาง79 71 39 31 เบิ้ลก็จะเป็น 7733 3 ตัว 3 หาง 739 731 773 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 71 39 3 ตัวเน้นหางเดียว 739 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ